ทางสถาบัน Studio Academy ขอเชิญทุกท่านพบกับความยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย กับงาน International Health and Cosmetology Professional Contest 2013 นับว่าเป็นครั้งแรกกับเวทีการแข่งขันทางด้านความงามแบบครบวงจรที่ได้มาตรฐานที่สุด เพื่อค้นหาสุดยอดฝีมือและดาวรุ่งดวงใหม่ขึ้นมาประดับวงการ โดยทางสถาบันได้แบ่งการแข่งขันออกเป็น 3 ประเภท ได้แก่ การแข่งขันตกแต่งเล็บ การแข่งขันนวด และการแข่งขันสักคิ้วสามมิติลายเส้น ชิงถ้วยรางวัลจากสมาคมพัฒนาศิลปาชีพ พร้อมประกาศนียบัตรและรางวัลอื่นๆ รวมมูลค่ามากกว่า 2 ล้านบาท แล้วพบกันนะคะ